สวัสดีนะครับทุกท่านอยู่กับผมกับหมอรุตยิปซีกับช่องนี้นะฮะ ตูเคนโซกูดนั่นเอง วันนี้เป็นการดูดวงของชาวราศีสิงห์นะครับ ของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนั่นเองนะฮะ ของเดือนมิถุนายนย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำๆที่ไหนมาตกมาบอกผมนะฮะเดี๋ยวไปจัดการนะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ไปฟังคำทำนายของชาวราศีสิงห์กันเลยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นดวงของทางด้านการงานการเงินความรัก หรืออุปสรรคอะไรต่างๆที่เราชาวราศีนี้ควรรู้ไว้นะฮะเพื่อเป็นแนวทางแบบคร่าวๆโดยภาพรวมนะครับ สำหรับงานทางด้าน การงานของชาวราศีนะฮะดวงการงานก็คือกำลังเดินหน้าไปในทางทิศทางที่ดีนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งก็อาจจะมีการเดินทางหรือออกไปวิ่งเต้น เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องอื่นๆนะฮะ คอยติดตามทางสื่อแม้จะได้ไม่เต็มร้อยก็ตามนะฮะแต่ว่าก็มีทางที่จะเป็นผลสำเร็จครับอาจจะมีติดขัดบ้างกรุบกริบบ้างเท่านั้นเองนะฮะและสำหรับคนที่มีธุรกิจหรือค้าขายหรือกำลังจะทำอะไรนะฮะ ก็ระวังพวกคุณเองอาจจะถูกแย่งยอดหรือการปาดหน้าแย่งลูกค้าทำอะไรต่างๆนะฮะ สิ่งนี้อาจจะต้อง ควรระวังไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็การคาดหวังอะไรมากๆอาจจะทำให้ผิดหวังเช่นกันฮะซึ่งฉะนั้นก็ พยายามอย่าไปคาดหวังอะไรที่เกินตัวหรือเกินเลยนะฮะ เอาให้มันพอดีพอดีในความที่เป็นจริง แล้วคุณจะมีความสุขครับซึ่งคุณเองเป็นคนที่ปฏิบัติหรือการทำงานไปเรื่อยๆไม่ย่อท้อสิ่งนี้ครับจะส่งผลให้คุณมีผลงานที่ดี นะครับเป็นที่ประจักษ์ของเจ้านายหัวหน้าหรือเจ้าของโรงงานเจ้าของธุรกิจหรือในชั้นเรียนนะครับคนที่หางานคุณเองก็อาจจะได้งานจากต่างถิ่นต่างแดนเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีรายได้ผลตอบแทนที่ดีกันเลย จะมีความมั่นคงในด้านการงานขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับนะฮะอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะครับไปดูดวงของทางด้านการเงินกันเลยนะครับ การเงินก็ถือว่าดีนะฮะพอใช้ได้ ได้เงินเพราะความเก่งของคุณนั่นเองนะครับ ขยันทำงานหาเงิน มีเงินเดือนดี คนที่เปิดธุรกิจหรือค้าขายอะไรก็จะมีกำไรปังๆครับ รายได้ดีครับในการค้าขายหรือทำอะไรนะฮะ มีหนทางใด หรือมีความคิดอะไรก็ให้รีบดำเนินการทำกันเลยทีนี้ฮะสำหรับช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งคุณเองก็จะมีการสร้างฐานะ ที่มั่นคงตามลำดับ แล้วก็มีรายจ่ายกับความที่คุณเองชอบของหรูหรานั่นเองนะฮะยังไงก็ ลดใช้สิ่งของที่ฟุ่มเฟือยตรงนี้ลงด้วย คุณเองก็จะมีเงินเก็บเช่นกันครับ ส่วนการลงทุนต่างๆนี่นะฮะ อย่างไรก็ขอให้รอบคอบนะครับ ดูแลระบบการเงินดีๆ จัดการระบบที่ คุณจะต้องลงทุนนะครับ ให้ดีๆ เช่นกันครับ ที่ใดมีเงินก็จะดึงดูดผู้ไม่หวังดีเข้ามาเช่นกันอีกเช่นเคยครับ เสียเงินเพราะความใจอ่อนอีก พยายามอย่าใจอ่อนฮะ เชื่อใจใครมากไปก็ไม่ดี ซึ่งนี่ก็เป็นข้อผิดพลาดของคุณเองนะฮะ ส่วนโชคจะมีไหม ก็จะมีโชคจากการเงินดี ในด้านการงานนี่นะฮะ ก็ระวังคนยืมเงินเท่านั้นเองนะครับ เราก็ไปดูดวงของความรักกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มแรกก็ คนโสดนั่นเอง คนโสดก็จะมีรักใหม่นี่ดีใจด้วยนะครับ มีเกณฑ์จะได้พบคนในฝันด้วยสินะฮะ หรือไม่ก็คนมีคนมาจีบ แน่รับส่งไปออกเดทดีใจด้วยจริงๆนะครับ ส่วนถ้าคนมีแฟนแล้วก็อาจจะมีโอกาสมั่นหมายเช่นกันครับ มีโอกาสไปถึงแต่งงานกันเลยด้วยซ้ำนะฮะ หรือคนมีคู่ความรักของคุณเอง คู่คุณเอง มีความรักที่แน่นหนาได้ครองรัก หรือช่วงนี้คนรักคุณอาจจะ ซื้อของมาฝากแบบดีต่อใจเลยนะฮะ ของมีค่าทางใจเลย คอยดูสิครับ บรรยากาศก็สดชื่นชื่นมื่นกันเลยนะฮะ มีความโชคดี อย่าลืมฮะ ใครที่มีคู่ก็ลองซื้ออะไรลุ้นๆกันดูนะฮะ เพื่อจะมีโชค แล้วก็บางครอบครัวเองก็มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ซื้อบ้านขยับขยายซื้อรถ มีข้าวของที่เพิ่มขึ้นอีกเช่นกันนะครับ ยินดีด้วยครับ ส่วนดวงเรื่องของสุขภาพนั้นก็ สุขภาพก็ยังดีและแข็งแรงนะครับ อาจจะมีระวังหน่อยฮะ เรื่อง โรคจากการเดินทางนั่นเองนะฮะ การนั่งนานๆ หรือเดินทางบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจริงครับ นะฮะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน โอ้ย สัพเพเหระเลยฮะ เวลาเดินเหินไปไหนก็ระวังการลื่นล้มด้วยนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำเยอะนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่หมอจะเตือนและข้อควรระวังก็คือ การทำอะไรตามใจตัวเองนะครับมากเกินไป โดยไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี สิ่งเหล่านี้จะส่งผลกลับทำให้คนใกล้ตัวแปรเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แบบว่าเพื่อนอาจเป็นศัตรูขึ้นมาได้ก็เช่นกันครับ ระวังเรื่องการเอาใจแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งเลยนะครับ ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงนะครับ ก็ชาวราศีสิงห์นี้ ควรไปเสริมดวงชะตา เพื่อให้ตัวเองมีอารมณ์สดชื่นแจ่มใสใจเย็น และเป็นที่รักแก่ผู้คนที่พบเห็นนะฮะ ควรบูชาพระพิฆเนศ ปางประทานพรนะครับ ด้วยผลไม้และดอกดาวเรือง ก็ได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่ก็เป็นคำทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีสิงห์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนั่นเองนะครับ โดยผมหมอรุตยิปซีนะครับ คลิปนี้ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้หมอรุตด้วยนะฮะกับช่องตูเกนเซลกูด สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ